พบกับตะกรวด ตำรวจ อ้าวเหรอ พบกับของลับของตำรวจ สายลับของตำรวจฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบ้านสวยๆนะครับในเขตบ้านฉางระยองนะครับ คนไหนว่างๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชมไลฟ์ได้นะครับเราจะพยายามหาบ้านสวยๆมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าจนถึงหน้าจอมือถือ ในทุกๆวันเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจเบื้องต้นก่อนมาชมบ้านจริงเนาะ จะบอกว่าตรงนี้เป็นทาวน์โฮมสวยๆนะครับแล้วก็อยู่ติดชายหาดพลาเพียงแค่800 เมตรเองนะครับโอ้โหจะบอกว่าพิกัดนี่เร้าใจมากเลยนะครับจะบอกว่า ติดกับชายหาดพลา800 เมตรเองนะครับ จะบอกว่า ง่ายต่อการเดินทางไปชายหาดมากเลยแล้วก็ง่ายต่อการเดินทางเข้าตัวเมืองมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่คือ18 ตารางวานะครับ2นอน2น้ำแล้วก็1ที่จอดรถนะครับ เป็นทาวน์โฮมสวยๆหลังใหญ่ๆนะครับเหมาะสำหรับ คนที่อยู่ในละแวกทำงานในเขตนิคมมาบตาพุดหรือว่าในเขต ตัวเมืองระยองนี่เลยนะครับง่ายต่อการเดินทางนะครับ อ่ะตรงนี้ใกล้กับตรงไหนบ้างเอ่ยตรงนี้ติดกับหาดพลา800 เมตรนะครับแล้วก็ ใกล้กับอนุบาลรักภาษานะครับแล้วก็โรงเรียนนานาชาติ2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับสนามกีฬาบ้านฉาง แล้วก็มีฟิตเนสเดินทางเพียงแค่5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์นะครับเดินทางเพียงแค่5 กิโลเมตรเองจ้ะ แล้วก็ใกล้กับสนามบินอุตภเปาด้วยนะครับตรงนี้เดินทางเพียงแค่6 กิโลเมตรเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรบินสันเนินกับปลอกนะครับ เพียงเดินทางเพียงแค่7 กิโลเมตรเองจ้ะจะบอกว่าถนนหนทางนู่นนี่นั่นครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยดีกว่านะครับเป็นบ้านสวยๆเลย จะบอกว่าเร้าใจมากๆเลยนะครับ อ่ะคุณเปิ้ลสวัสดีครับ อ่ะคุณเปิ้ลสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆเนาะจะบอกว่าเป็นทาวน์โฮมสวยๆเหมาะสำหรับทำเป็นบ้านตากอากาศเนาะหรือว่าบ้านหลังที่2ก็ดีมากๆนะคุณเปิ้ลเนาะเพราะตรงนี้อยู่ใกล้กับหาดพลาเพียงแค่800 เมตรนะครับเดินไปชายหาดนี้ก็ได้เนาะสบายๆนะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้นะครับจะบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านกว้าง 4.5 เมตรนะครับแล้วก็ลึก 17 เมตรนะคุณเปิ้ลเนาะดูนะครับหน้าบ้านกว้างนะครับหน้ากว้าง 4.5 เมตรแล้วก็ลึก 17 เมตรนะครับ สวยๆเลยนะครับแล้วก็ประตูรั้วนี่ก็เป็นแบบว่าบานพับนะคุณเปิ้ลเนาะ เป็นแบบบานพับแล้วก็จะมี2แบบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของหน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านตรงนี้ก็มีส่วนของเทพื้นซีเมนต์ไว้ให้ด้วยแล้วก็เป็นลายกราฟิกติดตั้งกระเบื้องให้ด้วยเนาะตรงนี้นะคุณเปิ้ลเนาะเป็นกระเบื้องกันลื่นอย่างดีเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกันดีกว่า ตัวบ้านนี่ก็จะบอกได้เลยว่าพรีเมียมนะคุณเปิ้ลเนาะสินค้าสวยหลังใหญ่นะครับเป็นสินค้าพรีเมียมเลยนะนี่ได้กระเบื้องหลังใหญ่เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย เบื้องก็เงาๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ตัวบ้านก็สะอาดสะอ้านเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันต่อเลยดีกว่าตรงนี้จะได้ในส่วนของฝ้าหลุมด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้จะได้เป็นส่วนของฝ้าหลุมด้วยอ่ะขออนุญาตเปิดไฟหน่อย ตรงนี้เปิดไฟได้ปึ๊บปึ๊บ สว่างสวยเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านด้านข้างนี่ก็จะมีประตูหน้าต่างกระจกบานสไลด์เนาะเปิดรับลมชมวิวเนาะสบายๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ นี่แจ๋วๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วน ข้างบนก่อนละกันเนาะ ตรงนี้ก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะคุณเปิ้ลเนาะ แจ๋วๆเลยนะครับตรงนี้ก็ปู ไม้เนาะไม้แท้ด้วยเนาะโดนใจมากๆเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นไม้แท้นะครับโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น2กันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าชั้น2เนี่ย ก็ น่าอยู่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะห้องใหญ่ๆเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ๆเนาะแล้วก็ด้านล่างก็ปูกระเบื้องสวยๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ปูกระเบื้องเป็นลายกราฟิกเลยอ่ะหรือว่าจะเป็นไม้เอ่ยตรงนี้
ไม้ลามิเนตค่ะ
เนาะขออีกรอบนะไม้เลยนะ
ลามิเนต
อ๋อลามิเนตนะครับโอ้แย่จริงไปอยู่เมืองนอกขนานสะกดไม่ถูกเลย อันนี้ก็ห้องใหญ่ๆแล้วคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์สองฝั่งเลยนะครับเปิดรับลมได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วน ของห้องถัดไปเนาะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำห้องหนึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับห้องน้ำส่วนกลางด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีนะครับ
ด้านในค่ะคุณ
แล้วก็
จะเป็นที่อาบน้
ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงเลยนะครับนี่เลยสูงเลยแล้วก็ด้านใน
ำไม้สุขภัณฑ์ค่ะ
จะมีโซนห้องอาบน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีสุขภัณฑ์อำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ของเคนซ่านะครับไว้วางใจได้เลยเนาะตรงนี้ก็พร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ห้องนอนห้องที่2เนาะ ตรงนี้ก็โอ้โห สวยๆเลยอ่ะตรงนี้ก็เป็นฝ้าหลุมเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
เตียงแบบคู่ได้เลยค่ะ กว้างๆเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้เป็นฝ้าหลุมเลยฝ้าหลุมใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะครับไว้ตัดแสงอย่างดีเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นระเบียงตรงนี้ก็ นี่นะครับ
จะติดตรงนู้นนะคะที่ติดทะเลเลย
ดูนะครับบรรยากาศ ด้านหน้าก็ประมาณนี้เนาะด้านข้าง
อยู่นอกทะเล
จะบอกว่าตรงอาคารด้านหน้าตรงนู้นนะครับห่างประมาณสัก 600-700 เมตร800 เมตรนะครับตรงนั้นคือทะเลนะครับ
ใช่แล้ว
จะบอกว่าตรงนี้พิกัดคืออยู่ใกล้ทะเลมากๆเลยนะครับเดินไปก็ได้นะครับผมประมาณ800 เมตรครับเดินไปแป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าปั่นจักรยานไปก็จะง่ายหน่อยเนาะหรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปก่อนนะคุณเปิ้ลเนาะด้านล่างเนาะ
ค่ะเดี๋ยวไปชมห้องครัวเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ด้านล่างกันต่อครับผม เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตบ้านฉางนะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำงานในเขตของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดด้วยนะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ห้องน้ำห้องที่2กันดีกว่าโซนครัวก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นครัวนะหรือว่าห้องน้ำก่อนดีห้องน้ำก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ นี่ครับห้องน้ำอยู่นี่ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับนี่นะครับห้องน้ำห้องใหญ่ๆเลยนะ นี่ด้านล่างก็ปูกระเบื้องสวยสดงดงามนะครับกระเบื้องกันลื่นนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมาให้เพียบพร้อมหมดแล้วนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของเคนซ่าเหมือนเดิมนะคุณเปิ้ลโดนใจมากๆเลย
ฝั่งนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนครัวเนาะตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวครัวนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ซิงค์ตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ก็มีช่องเก็บของเนาะเอาไว้ใส่เตากงเตาแก๊ส
ใช่
กระมงกระมังกระป๋องกระแป๋งได้หมดนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนนี่ก็เอาไว้ใส่เครื่องครัวได้เลยนะครับนี่ครับติดตั้งไว้เพียบพร้อมนะคุณเปิ้ลเนาะก็บอกได้คำเดียวว่าพร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยอ๋อลืมด้านหลัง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  นี่นะครับตัวบ้านนี้จะมีด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็นี่เนาะมีถังสำรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำให้ด้วยทุกๆหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้ารีโนเวทประยุกต์เพิ่มเติมได้เนาะต่อเติมหลังบ้านได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นกันดีกว่าเนาะว่ามีของแถมอะไรบ้างเอ่ยแล้วก็ ดูว่ามันเป็นแบบไหนยังไงชอบบ้านอะไรยังไงนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ของเราได้เลยแล้วก็สามารถ มารับชม บ้าน โครงการต่างๆนะครับที่อยู่ใน list ของเรานะครับซึ่ง จะมีอยู่ในสื่อโซเชียลทุกๆช่องทางเลยนะครับคุณลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูได้เลยจากใน YouTube ช่องเพจของ Facebook นะครับแล้วก็ช่องของ TikTok นะครับซึ่งผมทำไว้ในหลายๆสื่อโซเชียลมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเว็บไซต์อยู่ด้วยเนาะใกล้ออนไลน์แล้ว ก็ฝากคุณลูกค้าฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแจ้ง รายละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับ รู้สึกเหนื่อยๆจังเลยอ่ะ ตรงนี้นะครับเราอยู่กันที่ทาวน์โฮมพลาบีชทาวน์นะครับบ้านฉางนะครับจังหวัดระยองนะครับพื้นที่ 18 ตารางวา 2 นอน 2 น้ำนะครับแล้วก็ 1 ที่จอดรถนะครับหน้าบ้านกว้าง 4.5 เมตรนะครับลึก 17 เมตรนะครับจะบอกว่าตรงนี้พร้อมโอนเลยเนาะพร้อมโอนเลย 6 หลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะจองเพียงแค่1,000 เดียวเองนะครับผ่อนต่อเดือนก็เดือนละประมาณ 4,000 นิดๆเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะจะบอกว่าตรงนี้ว้าวเลยนะครับส่วนใกล้ตรงไหนแบบไหนยังไงนะครับย้อนไปดูที่ต้นคลิปนะครับซึ่งผมได้แจ้งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของแถมกันบ้างดีกว่าของแถมมีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้มีฟรีแอร์1เครื่องนะครับโดนใจมากๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ตรงนี้ฟรีโอนนะครับ แล้วก็ฟรีมิเตอร์น้ำนะครับ แล้วก็ฟรีมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฟรีประเมินนะครับ โอนกับโครงการจ้ะแล้วก็ฟรีค่าส่วนกลางนะครับ แล้วก็จอง 1,000 บาทยื่นกู้ได้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้แถมเงินขวัญถุงให้จุกๆ 200,000 บาทบวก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 ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีเครดิตดีเนาะตรงนี้ยิ่งสบายเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังลังเลอยู่นะครับไม่ต้องกังวล นะจ๊ะราคาขายแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยเท่ากันกับหน้าโครงการนะครับไม่บวกเพิ่มจ้ะ จองกับเราเนี่ยพิเศษเพิ่มเติมไปอีกนะครับรับของแถมเพิ่มอีก7รายการนะครับอันนี้เราให้เพิ่มอีก7รายการเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ให้ทุกหลังเลยนะครับเมื่อกี้ได้ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2บวกเพิ่มอีก7รายการนะครับ1แถมชุดผ้านวมชุดใหญ่ให้1ชุดนะครับ2แถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้นะครับแล้วก็3แถมหม้อสุกี้ชุดใหญ่ให้1ชุดนะครับ แล้วก็4แถมพัดลมฮาตาลิตัวใหญ่ให้1ตัวจ้ะแล้วก็5แถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับแล้วก็6แถมกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็7แถมชุดมีดทำครัวจ้ะจะบอกว่าได้ของแถมจุกๆเลยเนาะซื้อกับเราเนี่ยของแถมเพียบเนาะคุณเปิ้ลเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับถ้าไม่มีภาระแล้วรับรวม 15,000 บาทขึ้นไปนะครับกู้ได้จ้ะถ้ากู้ร่วมสูงสุดเนี่ยกู้ได้ถึง3คนเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็อาชีพอิสระแล้วก็อาชีพค้าขายเคยกู้ไม่ผ่านนะครับ เราช่วยได้เนาะอาชีพอิสระ แล้วก็อาชีพค้าขายนะครับเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้อันนี้เดี๋ยวเราหลังไมค์มาคุยกันเนาะคุณเปิ้ลเนาะซิปมาคุยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปิดไลน์แล้ว แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับอยากเหลือเงินทำทุนอยากผ่อนไม่แพงนะครับอยากได้บ้านทำเลใกล้ที่ทำงานถือสลิป 3-6 เดือนมาคุยกับเราได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้านนะครับแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับเพียงเช็คบูโรล่าสุดแล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลังมา3 เดือนปรึกษาฟรีเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือเป็นเคส by เคสเลยนะครับแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกติแต่ภาระเยอะผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้ผ่อนบ้านทางเดียวเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเราแล้วค่าแนะนำไปเลย 10,000 บาทเรามีคติประจำใจในการทำงานมีอยู่3อย่างนะครับ1จริงใจ2จริงใจ3จริงใจแล้วก็4ผมหน้าตาดีที่สุดในบ้านฉางเลยนะครับโอเค วันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ mini heart ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ โอ้โห คิดถึงลูกค้ามากๆเลยนะครับ ทักมาหาพวกเราได้เลยนะครับ อยากได้บ้านโซนไหนยังไงนะครับ ทักมาได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถ add Line OA มาได้เลย ซึ่งง่ายต่อการดูสื่อโซเชียลต่างๆของเรานะครับ เพราะรวมอยู่ใน Line OA หมดแล้วนะครับ บ๊ายบาย บุ้ย